สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งนางอภินทร์พรพวงสายหยุดนะคะ พี่กุ้งนางก็ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ต้องขอโทษโค้ชนุ้ยนะคะ แล้วก็โค้ชก้อยมากๆเลยนะคะ ที่หายเงียบไป ก็ชีวิตเจอปัญหามากมายเลยค่ะ ตอนนี้บางวันก็แทบจะยิ้มไม่ออก แต่สิ่งที่อยู่ได้ก็คือการที่เราเป็นหัวหน้าเขาเนาะ แล้วก็ชีวิตมันต้องเดินต่อไง มันก็เลย ต้อง มีภาพปกติที่มันต้องออกสู่สาธารณะบ้าง แต่คือว่าถ้าจะให้มาทำแบบเดิมๆ โดยที่ เรื่องของตัวเองหรือว่าเรื่องของลูกๆเนี่ย มันยังไม่ ดีขึ้นมาเลยอะไรแบบนี้มันเหมือนกับแบบ มันยังทำไม่ได้ พี่ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะคะ แต่ อยากให้ทุกคนเข้าใจการเป็นแอดมินนะคะ มันก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่กุ้งนะ จากคนที่พูดไม่เป็น จากคนที่ไม่เคยกล้าเลยที่จะแนะนำบอกต่อใครหรือว่าอะไรเงี้ย แต่พอได้เข้ามาเรียนแล้วมันก็ทำให้เรา มีความกล้ามากขึ้น แล้วก็ทำได้มากขึ้น แต่ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มานี่คือโอ้โห ลูกสาวทำหนี้ให้หลายหมื่นเลยค่ะ ทั้งเล่นแชร์ ทั้งกู้นอกระบบเยอะเลย คือวันๆก็คือ ต้องทำงานเพื่อที่จะ ให้มียอดขายเยอะๆเนาะ อาจจะได้มีคอมมาจ่ายเขารายวันอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็จ่ายรายอาทิตย์ แล้วก็ปิดเป็นบางตัว ก็คือ มันก็เครียดเนาะมันก็เครียด แต่ถามว่ามีรูปยิ้มไหม มีรูปถ่ายกับสามีไหม มีรูปถ่ายกับเพื่อนๆไหม ออกแบบว่า สื่อออก Facebook อะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีนะคะ แต่ก็มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเรา ก็จำเป็นต้องทำเนาะอันนี้ค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงค่ะ อีกเรื่องนึงก็คือ นอกจากเรื่องลูกสาวคนโตทำเรื่องไว้เยอะแยะแล้วเนาะเราก็เครียดแล้วนะคะ คราวนี้ ยังจะเลือกลูกสาวคนรองอีกเนาะอันนี้ก็คือ แฟนน้องก็โดนคดีเกี่ยวกับ ทะเลาะวิวาทหรือว่าตีกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็น ข้อหาพยายามฆ่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำให้ ต้องโดนตัดสินจำคุก 2 เดือน 2 เดือน 20 วันเนาะแล้วก็มันถามว่ามัน เป็นปัญหาของเราไหม มันก็ไม่ได้เป็นนะ แต่ ด้วยความที่เราเป็นแม่เนาะใช่ไหม ว่างจากงานมันก็ ต้องมีคุยกับลูกบ้างอะไรเงี้ย เฮ้อก็จะบอกว่าจริงๆแล้วก็ยังอยากเป็นแอดมินต่อนะคะ แต่คือ ขอเวลาหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่ได้อ่านไลน์ไม่ได้ติดต่อใครเลยหรือว่าเหมือนขาดการติดต่อหรือว่าแบบทำให้ ไปต่อไม่ได้หรือมันจะทำให้ต้องออกจากแอดมินก่อนอะไรเงี้ยคือถ้าเราพร้อมแล้วค่อยเข้าไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็อันนี้คือก็ต้องขอโทษโค้ชด้วยนะคือให้โค้ชตัดสินใจได้เลยแต่คือ มันเหมือนกับว่ามันไม่อยากจะเล่าอะไรแล้วเนาะคือ มันกลายเป็น เราก็เรียนมาเนาะไม่บ่นไม่โทษไม่อ้างแล้วก็เรื่องของคนอื่นเขา อะไรนะสิ่งที่คนอื่นพูดเกี่ยวกับตัวเราเป็นในเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ของเราแต่คือว่าณตอนนี้ที่พี่กุ้งเจอคือ โอ้โหเรื่องของพี่เต็มๆเลย อย่างเงี้ยไงมันก็เลย เนาะมันพูดยากไงมันเป็น อะไรที่ละเอียดอ่อนข้างในนิดนึงเนาะ ก็ เหลือแต่เขาเรียกว่าอะไรนะทำตัวให้ มียอดขายดังเดิม ตั้งแต่ มาเรียนเนาะแล้วก็เราก็ มี งานแอดมินบ้างอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็สนใจที่จะทำเกี่ยวกับแอดมินอะไรเงี้ย เราก็ ทำให้ยอดขายตกลงไปเนาะจาก 800,000 ก็เหลือ 400,000 500,000 อย่างเงี้ยมันก็ถามว่ามันเป็นรายได้ของเราที่ตก2คนกับสามีเนาะ แล้วก็ อย่างอื่นถามว่ามีรายได้เข้ามาไหมมันก็มีนะแต่คือว่ามันก็ยังได้ไม่ถึงเพราะว่า เรายังทำไม่มากพอเหมือนกับงานตรงนี้ที่เราทำเป็นอยู่แล้วไงเราไม่ได้ออกไปไหนด้วยอย่างเงี้ยมันมีรายได้เข้ามาอยู่แต่ว่ามันก็ไม่มากพอเท่ากับที่เราเคยได้อย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็ กลายเป็น เราไม่มีเงินช่วยตัวเองช่วยลูกในเวลาที่มันจำเป็นอะไรเงี้ยก็เลยว่าขอ ทำงานประจำให้มันแบบ โอเคหรือว่ากลับมาเฟื่องฟูหรือว่าขอ ทำเรื่องส่วนตัวเคลียร์เรื่องส่วนตัวให้มันเบาบางไปก่อน แล้ว ถ้าพร้อมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ <laughs> ก็อยากจะกลับไปเหมือนกันแต่ก็ตอนนี้ก็คือ มันต้องขอเวลาให้หน่อยค่ะมันเครียด ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่แบบเล็กน้อยอาจจะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อาจจะเป็นแบบนั้นแต่คือ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เนาะแล้วแต่ว่าใครจะมองยังไงแต่คือ สำหรับตัวพี่นี่คือแบบมันยังไม่พร้อม <laughs> มันไม่ไหว มันหลายเรื่องจัด ก็เลย อยากจะ เงียบๆก่อน <laughs> คิดว่าทุกคนต้องคงเข้าใจเนาะแล้วก็ ต้องกราบประธานโค้ชด้วยแล้วก็ ต้องกราบทางพี่ก้อยด้วยก็คือว่าทำไมเงียบไปอะไรเงี้ยแล้วก็เรา มันไม่เป็นเรื่องน่าเล่าเนาะ มันไม่ใช่เรา มันไม่มีใครเขาเข้าใจหรอก <laughs> ก็คิดอย่างนั้นไงก็ แล้วบางทีมัน การเล่าเรื่องส่วนตัว มากไปมันก็กลายเป็นแบบ มันก็ไม่ดีอีกเนาะอะไรเงี้ยก็เลย ไม่อยากเล่าแต่คือ ถ้าเราเงียบไปแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่า มันไม่มีใครรู้เนาะว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตหรือว่าเราจะเอายังไงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงนี้ก็มันก็ต้องบอกกันเนาะ แล้วก็สิ่งที่บอกไปก็คือมันก็เป็นเรื่องจริง มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ขอเวลาหน่อย ก็ไม่มีอะไรเนาะขอบคุณค่ะนะคะก็ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่โค้ชกับ ทาง เพื่อนๆจะตัดสินใจก็แล้วกันเนาะ <laughs> ช่วย ตัดสินใจให้ทีก็แล้วกันค่ะแต่ว่าแบบ อยากจะบอกแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ